โอ้โหโอ้โห เนี่ย ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้ จะหาคลิปนะครับก็จะได้คลิปแต่ละคลิปเนี่ย สิหายากเนี่ยนะครับช่วงนี้ ฝนตก นะครับพายุเข้า นะครับฝนตกพายุเข้า นะก็ขี่รถเลาะเล่นไปวันหยุดนะครับพอรถคันใดก็ไปถามเพิ่น เพิ่นก็จอดถิ่มไว้น้ำบ้านน้ำซอง เป็นจะจอดส่งยาขึ้นแน่ก็ส่งบ่ได้ใส่งานแน่ก็ถามมึงนะครับซอยเพิ่น ขายรถว่า หาคนกับบ่ขายหาคนกับขาย ขายก็จะได้ทายให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งนะครับ อ่าสิ่งที่จะให้กำลังใจนะครับให้กดไลค์นะครับอ่ากดติดตามนะไป เพื่อจะได้มีคลิปหลายๆให้เบิ่ง ผู้ใดได้รถเพิ่นก็หลายอยู่นี่ นะ มื้อนี้จะพาไปเบิ่งรถไถนะครับพ่อรถไถคันนึง พ่อโดนแล้วล่ะ นะครับอ่าเพิ่น ซื้อมาใส่บ่โดนเพิ่นก็ขายเพิ่นไงเนี่ยเรามักเล่นรถไถหน่อยญี่ปุ่น คันละสองสามหมื่นเนี่ยให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่ง เออ เป็นยังไงใกล้ฮอดบ้านเพิ่นละ อ่าฝากกดไลค์ติดตามนะครับไปไปเบิ่งคลิปกันครับมาดูคูโบต้าคูโบต้า L สองพัน เพลาเดียว ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ราคามอเตอร์ไซค์ใช้ไถนา ไถไร่เข้าสวน นะครับอ่าสภาพ ราคาหลักหมื่นนะครับ ต่อรองได้ต่อรองได้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่งเอาแบตใส่นะครับเพิ่งเอาแบตใส่ ดอกยางกันหนาๆอยู่เลยนะครับดอกยาง อืมเป็นเกียร์เพิ่นด้วยเนี่ย เครื่องที่แข็งดีแท้เครื่องแข็งๆนะครับ มาก้อนได้ก้อนได้เนี่ย อืมรถจอดอยู่ในป่ายาง ตาเราออกมา ใส่ผ่านแล้วไถทวนรถเพิ่นมาเปลี่ยนยางใหม่ เนี่ย ตอนนี้บ่มีเวลาได้เฮ็ดเนาะตา บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้จับ บอกเพิ่นก็มาบิวใหม่ พับใส่จากใส่นิ่มก็ไปซื้อบอฟอร์ดใส่งามๆเลยเนี่ยอู้แห้งอีหลี แห้งแห้งเบิ่ง รอยซึมรอยหยัง ปกตินะครับ บ้า คงมาไล่กันแน่นๆอยู่ดิฮะ ฮะ งามอยู่งามอยู่เดี๋ยวมันใส่แบตแล้วมันจะติดยากติดง่ายจังเลยนะสดๆเลยนะ ไปบางหันไปหาปลามั้งบ่ตา
นะครับ
บางหันไปใส่ปลาปะ
ไปสิบเอ็ดจุดนี้ก็ได้
ไปซีเวตอยู่
อัน น้องไม้หรือสิพาเขาไปหาหน่อไม้
โอ ต้องเผาหัวหน่อยนึงจอดโดนดิ
เขาหัวนึงครับ
จอดโดนไปได้เลยนะ
จอดไอ้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม เผาหัวก่อน เอาเสร็จปึ๊บนี่บริถอดท่อเซียว
แบตอ่อน
แบตจากวันจังหน่อย ลองบึนบึงลองบึนบึง เผาหัวจังหน่อย โอ้ถอดถอดถอดปิดท่อมาใส่ไป โอ้ เออถอดจากหัวเนาะ โอ้ เอาเอาลองเอาลองปิดปิดปิดลองมาเลยตา ลงความรอเขามัน L สองพันคูโบต้าเผาเดียว เข้าไร่เข้าสวนไถนาทวนๆนะครับ ตาขึ้นเราโยกเนี่ย ยึดโยกหางมันเนี่ยล่ะ เบิ่งเหรอนะ โอ้ ให้โอลิกดีซะนะ โอ้นะขึ้นเร็วลงเร็ว โอ้ ขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็ว
โอ้
บ้า
จะดึงมันดับ
ขอทา โอ้บิดสตาร์ทตัวนั้นปะ เนี่ยบิดแล้วก็ติดง่ายเนี่ยล่ะ โอ้ โอ้โถโถโถ เนี่ย เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อป่ะนะ ยางไงไม่ไม่โย เสียงก็โอ้เสียงก็มวนนี่ด้วยนะ พูดอ่ะ โอ้ เครื่องยังเย็นแน่นอยู่ มันไอจังไรอยู่บ่ที่ไอบ่
ไอ้น้อยนึง
เสียไอหน่อยนึงครับ อ๋อ ก็ใส่ได้ โอ้นี่บอกคันเร่งวะน่ะ เวลาเขาเหยียบเหยียบได้นะ คันเร่งเหยียบฟังนั่น แม่นดีวะ
โอ้นี่นี่นี่
เอออยู่ฟังเออ อ๋อ ป่ะ งามงามงาม แน่นดีดับไปดับตัวนี้ โอ้ดึงดึงชักดับ โอ้ ขอท่า เครื่องดีเครื่องดีเนาะเครื่องคือดังดีเนี่ย
คือดังดีใช่ไหม ฮะ เครื่องเงินนั่นดีอยู่แต่ว่ามันอยากมีไอจักหน่อย
อืม มีไอหน่อยนึงอืมมีไอหน่อยนึงกับบ่มีปัญหา บ่กินน้ำมันเครื่องดอก คอยเที่ยวเบิ้ง รถตามสภาพ
โอ้ยรถ
บ้านบ้านบ้าน
ได้มันว่ามันสามสิบปี
เนี่ย
ขึ้นหลังจริง
บ้านเขานี่บ้านอ่า
น้องอีเบ้าครับ
บ้านน้องอีเบ้านะครับบ้านน้องอีเบ้า ตายังก็
ตาคำเภา
ตาคำเภาเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
สองสองเจ็ดหก
สองสอง เจ็ดหก
ครับ
เปิดไว้ราคา
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าครับอ่าโทรสอบถามมากก่อนได้ก่อน นะครับ เพราะว่าเห็น เอฟ ซี ว่าเออเห็นรถไถตัวนี้ ถ่ายลงให้เนี่ย พอดีผ่านมาบ้านหลังบ้านลูกศิษย์ละ ถามเพิ่นก็เลยมีโอกาสได้ผ่านมาพอดีนะครับ อ่าก็เลยถ่ายได้ให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่ง นะครับ งาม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 
ติดง่ายเลยน่ะ
อืม
เบียดเบิดบ่
แบบมันอ่อน
เบียดอ่อน
แบบมันอ่อนยกออกมานะเออ แบบมันอ่อนอ่าเป็นยังไงก็เฝ้าโทรสอบถามเบิ่งแล้วก็ ติดต่อสอบถามสนใจก็มารีบเลยนะครับ ฝนจะเบิ่งเราก็จะได้ลงให้ลงหน้า แบบอ่อนนะ
เบียดเอา
อืม
หกหล่อเนาะมาใส่
ยกแบตหกล้อมาใส่ ให้ลิกยกไว้นี่เบิดมือว่าไปยัง
ครับ
โอ้ ปั๊มดี อ่ะสนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับ โอ้กดลงตอนนี้ก็ได้ โอเค โอเค ขอบคุณครับ